วันนี้ให้ยายมานั่งโต๊ะกินข้าวบ้างนะคะทุกคน ต้มจับฉ่ายค่ะ แล้วมีแกงปลาสวายนะคะมีปลาทอดค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศให้มานั่งโต๊ะมั่ง จะแกะปลาให้ยาย เนื้อปลาสวายเขามีโอเมก้าสูงนะคะทุกคนใช่ไหม ฉันพูดถูกไหม ยาย ขอให้ยายแข็งแรงนะคะ กินกับข้าวเยอะๆด้วยยายอย่ากินข้าวเปล่าไม่ได้นะ กับข้าวมันทำให้ยาออกฤทธิ์ดีเดี๋ยวจะกินยา ยายไม่ค่อยสบายบอกปวดหัวค่ะให้กินข้าวแล้วเดี๋ยวก็จะให้กินพาราเซตามอน ใช่ไหม ช่วงนี้ยายก็สุขภาพรู้สึกอ่อนแอลงมาหน่อยเนาะ ไม่ค่อยฉ่ำโบ๊ะเหมือนเมื่อก่อนค่ะน้ำผึ้งจ๋าขอทิชชู่หน่อยนะมันจะน้ำผึ้ง พี่น้ำผึ้งคะ พี่ดอกไม้ผมยาวไว้เหมือนกันนะเนี่ยยาวไว้ไหมเพิ่งตัดไปไม่นี่เนาะ กินกลับมั่งนะยาย กินกับข้าวบ้างนะคะ กินหมูนิ่มๆสักคำไหมล่ะ เนื้อปลายายกินเนื้อปลาแล้วอันนี้เนื้อหมูมั่ง สวัสดีนะคะเจ๊ส้มสีมณีเด้งดึงดึงดึง มาเปลี่ยนที่นั่งกินข้าวมั่ง ก็โอเค มันนั่งโต๊ะนั่งตั่งเขามั่ง ไปขยับขยาย อร่อยไหมจ๊ะยาย ดีเนาะ คือว่าดีนะคะ ช่วงเช้ายายกินข้าวได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ทุกคนแต่ช่วงเย็นจะกินเยอะ นี่ค่ะยายยังกินข้าวเองได้นะคะเก่งไหมคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กินเยอะๆฉ่ำโบ๊ะใช่ไหมเจ๊ส้ม ฉ่ำๆโบ๊ะเบ๊ะเลย นี่ค่ะ สำหรับมื้อเช้าของพี่ดอกไม้นะคะ ก็กินข้าวประมาณ9 โมงกว่าค่ะมื้อเช้านะคะ เพราะว่ารอบเช้าพี่ดอกไม้ก็ กินเอนชัวไปก่อน ปัง นี่ค่ะ ยายดอกไม้อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ มันเคี้ยวแย่แล้วเดี๋ยว ไอ้ปอปังเอะเนี่ย ไม่เอาแล้วโอ้โห มาดูกันซิหมดไหมเอ่ยหมดค่ะทุกคนนี่นะคะ ยายกินข้าวหมดนะคะ